ข้าวนาปรังค่ะ ข้าวนาปรังซึ่งปลูกในพื้นที่ทำนาปีนะคะ ถ้าหากว่าเราดูแลไม่ดีนะคะ น้ำไม่ถึงนะคะ แล้วก็เราปรับพื้นที่ได้ไม่ดี ก็จะได้ผลผลิตที่ไม่ดีค่ะ ที่ไม่ได้เป็นที่น่าพอใจนะคะ อันนี้ป้าแมงต้องคอยดูแลน้ำนะคะ ถึงเวลาให้ปุ๋ยก็ต้องให้นะคะ แล้วน้ำเนี่ยจะ ให้แห้งไม่ได้นะคะ ไม่เหมือนข้าวนาปีนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งพื้นที่นะคะ พื้นที่ที่ป้าแมงใช้ทำนะคะ เป็นพื้นที่ที่ใช้ทำนาปีค่ะ ก็เลยต้องดูแลเป็นพิเศษนะคะ สภาพดินนะคะ เราก็ต้องดูสภาพดินด้วยนะคะ ต้องคอยให้ปุ๋ยให้ตรงเวลานะคะ แล้วก็ก่อนที่จะทำการ หว่านข้าวนะคะ เตรียมพื้นดินนะคะ หลังจากเราทำนาปีแล้วนะคะ เราก็ต้องเตรียมดินนะคะ ตากดินให้ให้แห้งสักหน่อยนะคะ เพื่อ ก่อนที่เราจะมาทำนาปรังต่อนะคะ เนื่องจากสภาพดิน ที่เราใช้ ติดต่อกันเลยนะคะ ทำนาปีเสร็จเราก็เตรียมที่จะทำนาปรังอย่างนี้นะคะ สภาพดินเราต้องดูเป็นพิเศษนะคะ ดูแลเป็นพิเศษค่ะ เพราะว่า พื้นที่ของป้าแม้งนะคะ <laughs> จะพูดได้ว่าไม่ได้พักเลยก็ว่าได้นะคะ พอทำนาปีก็ ต่อด้วยนาปรังนะคะ แต่ไม่ได้ใช้ทำ พื้นที่ทั้งหมดนะคะ ที่ทำนาปีนะคะ ป้าแม้งไม่ได้ทำนาปรังทั้งหมดค่ะ ก็ ดูพื้นที่ที่เหมาะสมนะคะ ใกล้แหล่งน้ำนะคะ ใกล้สระน้ำนะคะ เพื่อที่จะ สูบน้ำเข้าหล่อเลี้ยงต้นข้าวนะคะ ให้เป็นที่ พอเพียงของต้นข้าวนาปรังที่เขาต้องการนะคะ ตอนนี้ป้าแมงก็ น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วเนาะ ที่จะต้องให้น้ำเขาอีกนะคะ เนื่องจากว่าต้นข้าวยังอ่อนอยู่นะคะ รวงข้าวยังไม่ โค้งงอหรือก้มหน้าลงดินนะคะ ทั้งหมดค่ะ ปีนี้ข้าวของป้าแมงนะคะ รู้สึกว่า ไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่นะคะ ก็เลยต้อง ดูแลน้ำ อีกสักนิดนึงนะคะ ให้ครั้งนี้ก็คงจะไม่ให้อีกแล้วนะคะ เนื่องจากว่าข้าวเขาออกรวง เริ่มจะจะหมดแล้วนะคะ ใกล้จะหมดแล้วค่ะ ก็เป็น อย่างนี้แหละนะคะ <laughs> ป้าแมงก็ไม่รู้นะคะ ก็เรียนผิดเรียนถูกนะคะ การทำนาปรังนะคะในพื้นที่ที่เราใช้ทำนาปีค่ะ ป้าแมงก็เรียนรู้ปีต่อปีนะคะ ก็จะต้อง เรียกว่า <laughs> ปรับปรุงนะคะ ปรับปรุงให้ดีขึ้นนะคะ อันไหนที่เราอ่าทำแล้วไม่ได้ดีก็เราก็ต้องรู้ว่าทำไมถึงไม่ได้ดีนะคะ เนื่องจากว่าที่ทำกินนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือสภาพดินนะคะ สภาพดินค่ะ แล้วก็น้ำนะคะ อาหารของข้าวด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยนะคะ แล้วก็ต้องอ่าดินต้องดีด้วยนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้สั้นๆนะคะป้าแม้งมาอัปเดตข้าวนาปรังของป้าแม้งค่ะ พร้อมอธิบายนะคะว่าข้าวนาปรังในพื้นที่ปลูกในพื้นที่ทำนาปีเนี่ยเราต้องดูแลพิเศษอย่างไรนะคะ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปของป้าแม้งด้วยดีเสมอมาค่ะ ขอบคุณมากนะคะป้าแม้งขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ป้าด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ